นี้เสด็จพ่อคงจะรู้ความจริงไปแล้วแน่เลย
เพคะหม่อมฉันจงรักภักดีกับองค์หญิงเพคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ
นี่ได้เวลานัดแล้วใช่ไหมเนี่ย
พี่ ก็ใช่นะสิ นี่เรามาอยู่ที่นี่ตั้งพักหนึ่งแล้ว ที่ขุนเรืองนัดฉันไว้ มันน่าจะเกินเวลามากแล้วนะพี่
มีธุระหรือเปล่าเนี่ยเพคะ
สวัสดีจ๋า
มาช้าอีกแล้วนะพี่
โอ้ ขอโทษพี่ก็รีบมาแล้วน้อง
พี่ก็รู้นี่
พักนี้มาสายบ่อยนะเนี่ย
ว่ากว่าที่ฉันจะมารอพี่ได้อ่ะฉันต้องผ่านอะไรบ้างนี่พี่มาช้าแบบนี้ถ้าเกิดมีคนมาเห็นฉันจะทำยังไงฮะ
ลุงลุงช่วยหน่อย
ลุมเลยนะตบ
เอาคนนะจ๊ะ อึ๊บ
งอเข้าผู้หญิงใจอ่อนง่ายจะตาย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณรางวัลที่มอบให้กับพระเอกนางเอกนะครับ
เบียดเบียดกันหน่อยนะแม่เนาะ
นีโน่และน้องปุย
ขอบคุณมากนะคะ
ขวัญมิ่งเมื
มีล่วงๆหล่นๆบ้างไหมคะ
อง เจ้าจะโกรธแค้นเคือง ที่ไปเรื่อง ใน ได้กัน
ขอบพระคุณครับ
พี่อุตส่าห์มางอ
ขวามือด้วยนะครับ ซ้ายมือด้วย
แสนงอสจริงนอนนั้น
พี่ฉัด
ยิ้มหน่อย จอมขวัญ
ขอบพระคุณครับแม่
ขอให้ดีกันเถิดนะชื่
ค่ะรวยๆนะคะ
นใจ ดีกัน
ไม่ไม่ อย่า
ทางขวามือด้วยนะครับ
มา ขอ
แล้วก็ซ้ายมือด้วยนะฮะ
คืนดี จะไม่เชื่อวันดีขอพอกันที นับแต่นี้ต่อไป
พี่สาวฝรั่งว่ะ
จุดธู ปกราบลา สาบานพระผู้เป็นใหญ่ แม้เกิด
พี่สาว
ชาติไหน ขอให้ห่างไกล ชายร้อยมารยา
ขอบพระคุณนะคะ
น้องจงแจ้
ด้านนู้นด้วยนะคะ
จะระแวงสิ่งใด ก็น่า
ขอบคุณมาก
ด้านนู้นด้วยค่ะ
แม้หน้าอีกครั้ง ดูสิทำเป็นหน้า
ซ้ายมือด้วยนะครับทางซ้ายด้วย
อา ย
โปรดจงคืนดี
ฉันไม่ดีด้วยง่าย
งั้นพี่ขอตายใจร้าย
ๆฉันตายเสียได้ ก็ดี
ถ้าอย่างนั้นน้องมองหน้าพี่จะไม่เมตตา ขอ กันที
จะ ไปไหน
ไม่รู้ไม่ชี้ไป
งั้นไปก็ไป
อ่าอย่าเพิ่งไป
ถ้าพี่ไปจนน้ำ
น้ำคงไม่ไหลกลับ
ไปให้รถไฟทับ
ไว้ทับแล้วเสียวใส
ผูกคอตายต้นไม้ใหญ่นู่น
เลือกตายเสียให้ดี
งั้นพี่ดื่มยาพิษ
ๆพีมันก็นิดหน่อย
เอามีเชือดคอหอย
ใจน้อยนิ่งนักพี
ก็อยากไม่รักพี่พี่จึงต้องขอลา
่ อุ้ยน่าสงสารจริง งั้นยิ่ง อภัยให้พี่
ยิ้มนิดคนดี
ไม่ดูสีหน้าใคร ให้ตาย
ถ้าน้องไม่แน่นายพี่ขอตายแนบตักนางเอ๋ย
รู้ไหมว่ากว่าที่ฉันจะมาที่นี่ได้อะมันยากเย็นขนาดไหน
นี่คือความรักของคนเดิมและผกาวลีที่แอบได้เสียกัน
ผ่านตั้งหลายด่านนะ
ยังจะมาช้า
ระหว่างทหารกับ
มัวไปทำอะไร
ราชธิดา
พี่งอนจังเลยเนี่ย
นี่ลูกโต
ทางนี้ไม่ต้อง
โอ้โห เล่นตัวไว้เลยนะ
ให้คะแนนชมท้องเรื่องศึกรักสองแผ่นดินนะครับ
โอ้ยอดหญิง ขวัญมิ่งเมือง เจ้าจะโกรธแค้นเคืองที่ไปด้วยเรื่อง ในได้กัน โง่อุตส่าห์มางอแสนงอจริงนอนนั่น ยิ้มหน่อย น้องขวัญขอให้ดีกันเถิดนะชื่น
อย่ามาง้อ ขอคืนดี จะไม่เชื่อว่าดีขอพอกันทีนับแต่นี้ต่อไป จุดธูปกา สาบานเป็นคู่เป็นใหญ่ แม้เกิดชาติไหนขอให้ห่างไกลชายร้อยพัน
น้องจงแดง จะระแวงสิ่งใด นะ
อุ้ยน่าอิจฉา
ดีนะอิจฉา
ดูสิทำกันหน้าตา
โปรดจงคืนดี
ฉันไม่ดีด้วยง่าย
งั้นพี่ขอตายใจร้าย
ฉันตายเสียได้ก็ดี
ไปเลยนะน้องมองหน้า เจ้าไม่เมตตาขอลากันที
เลย
ไม่รู้
งั้นไปก็ไป
ไปเลย
งั้นพี่ไปโจรนะ
น้ำคงไม่ไหลกลับ
ไม่ให้รถไฟทับ
วิทับแล้วเสียวใส
ผูกคอตายต้นไม้ใหญ่
เหลือกตายเสียให้ดี
งั้นพี่ดื่มยาพิษ
พี่มันกันนิดหน่อย
เอามีดเฉือนคอหอย
ใจน้อยนักนะพี
ก็อยากไม่รักพี่จึงต้องขอลา
่ อุ้ยน่าสงสาร งั้นพี่เอาไปให้ไกล
ยิ้ม นิดคนดี
แม้ดูสิหน้าปล่อยให้ตาย
ถ้าน้องไม่เมตตา พี่ขอตายแนบตัก นางเอ๋ย
ว้า
นี่คือความรักของคุณหลวงและผกาวลี
อ้าว
ซึ่งอยู่ต่างฐานะกันแต่ก็รักกันจนมีลูก
พอแล้ว นี่
งอนอีก
ลูกสองก็ยังจะโม้หวานก็อีกจะเอาที่สามที่สี่หรือไง
กะว่าจะให้ตั้งทีมฟุตบอลเลย
โอ้หม่อมฉันเลี้ยงไม่ไหวแล้วเพคะ
พี่
ดีจ๋าพี่ขอโทษแหมแกล้งงอนพี่ก็รู้
ก็ใช่นะสิต่อไปอ่ะถ้าเรานัดกันเวลาไหนฉันอยากให้พี่มาเวลานั้นอย่ามาช้านะรู้ไหม
เราจะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันนานๆใช่ไหมเล่าพี่รู้พี่ขอโทษคราวหน้าพี่จะไม่สายอีกแล้ว
ก็ใช่นะสิ เนี่ยเห็นไหมวันนี้พี่มาช้าพอพี่มาปุ๊บก็ถึงเวลาที่เราจะต้องไปขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อกันแล้ว
เราต้องรีบไปแล้วล่ะเดี๋ยวพงจะสงสัยเอา
ก็ใช่นะสิ จ้ะถ้าเช่นนั้นเราแยกกันไปเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ
ต้องแยกกันไป
ลูกส่งข่าวข่าวมาบ้าง รู้ใช่ไหม
รู้จ้ะ
เออ ระวังตัวเองมีพิรุธก็แล้วกัน
ความรักที่ลักลอบได้เสีย
ไปแล้ว
ลงลงลงดูแลประการนี้ดีด้วยนะ
ซึ่งแสดงไม่ได้ สร้างไม่สร้างเครื่อง
นางสนม